สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็มีแบบฝึกทักษะมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ คุณครูเมย์ก็จะพาเด็กๆร้องเพลงนะคะ ประกอบท่าทาง พร้อมกันหรือยังเอ่ย เพลงมีชื่อว่าโปเลโปเลโปลาค่ะ อุ๊ยเต้นยังไงเอ่ยคุณครูเมย์ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆทำมืออย่างนี้เลยค่ะ โปเลโปเลโปลา โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมาทำเป็นคลื่นทะเล ปลาวาฬว่ายน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตาม ปลาวาฬนับหนึ่งสองสามใครว่ายตามโดนปลาวาฬจับตัว ใครว่ายตามโดนปลาวาฬจับตัว ได้ไหมคะเด็กๆคะ เดี๋ยวคุณครูเมย์ก็จะพาเด็กๆฝึกทำในครั้งต่อไปนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราไปทำแบบฝึกทักษะกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเตรียมหนังสือเล่มสีส้มค่ะ Maths นะคะ เตรียมขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันค่ะ พร้อมแล้วเด็กๆเปิดหนังสือมาหน้ายี่สิบสามนะคะ เห็นแล้วยังเอ่ย มีเลขสองกับเลขสามอยู่มุมด้านขวาด้านล่างนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดเข้ามาแล้วเด็กๆก็จะเห็นรถบัสนะคะ เขาก็จะพาผู้คนนะคะ เดินทางตามตัวเลขมาเลยค่ะ เลขอะไรหายไปเอ่ย มีเลขหนึ่งแล้ว ต่อไปเด็กๆต้องทำยังไงคะ เติมเลขสองลงไปค่ะ เด็กก็เขียนเลขสองลงไปเลยลูก เลขสองหัวโค้งเหมือนคอเป็ดนะคะ ชึบ แล้วก็ใส่หางไปข้างหลังค่ะ เลขสองมีแล้ว เลขสาม เลขสี่ อุ๊ย เลขอะไรหายไปนะ เลขห้านั่นเองค่ะ เด็กๆเขียนเลขห้าพุงป่องลงไปได้เลย ชึบ พุงป่อง แล้วก็ใส่เส้นตรงนอนด้านบนนิดนึงนะคะ เลขห้า อุ๊ย เลขอะไรไม่มีนะลูก เลขอะไรเอ่ย เลขหก หัวกลมล่างไม่มี เด็กๆก็เขียนให้เขาเลยค่ะ วงกลมด้านล่างนะคะ นี่คือหน้าตาของเลขหก เดินทางต่อมา มาเจอกับเลขอะไรเอ่ย เลขเจ็ด เขามีไว้ให้อยู่แล้ว เด็กๆไม่ต้องเขียนอะไรลงไปนะคะ เพียงเท่านี้ในตอนที่หนึ่ง เด็กๆก็เสร็จแล้ว เรามาดูด้านล่างกันเลยค่ะ เขาให้เด็กๆฝึกนับเลขนะคะ จำนวนรูปภาพ แล้วก็เขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ พร้อมแล้วเด็กๆดูบ้านเลยค่ะ บ้านมีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง เด็กๆก็เขียนเลขสอง หัวโค้งคอเป็ดลงไปเลยค่ะ ชึบแล้วก็ใส่หางไปด้านหลัง ต่อมาค่ะ ในแถวที่สองนะคะ จะเป็นรูปต้นไม้ค่ะ ต้นไม้มีจำนวนเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม เลขสามยึกยักเหมือนใบหูค่ะ เด็กๆเขียนลงไปได้เลยนะคะ โค้ง เข้า ถอยออก แล้วก็เข้า ก็จะเป็นเลขสามเลยค่ะ ลงมาค่ะ ในแถวที่สามนะคะ ก็จะเป็นรูปดอกไม้ค่ะ มีจำนวนเท่าไหร่เด็กๆลองนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อุ๊ย เลขเจ็ดเหมือนปืน เด็กๆฝึกเขียนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเลขเจ็ดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลย ชึบ เพียงเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ฝึกทักษะของเด็กๆในหน้า ยี่สิบสาม เราไปดูหน้าถัดไปกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆดูนะคะ หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ เขากำหนดรูปทรงนะคะ รูปร่างให้เด็กๆค่ะ หน้านี้ก็คือให้เด็กๆ บอกชื่อนะคะ รูปร่างหรือว่ารูปทรงนะคะ ก็จะมีรูปทรงอะไรบ้างเอ่ย สีฟ้า circle นะคะ ก็คือรูปทรงอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ รูปทรงวงกลมนั่นเอง ถัดมาค่ะ รูปทรงอะไรนะ square ถูกต้องค่ะ เก่งมาก เราเรียกว่ารูปทรงอะไรคะ square รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ เก่งมากเลย ถัดมาค่ะ รูปทรงอะไรเอ่ย เก่งมาก เด็กๆหลายคนรู้จักนะคะ triangle นะคะ ก็คือรูปทรงอะไรนะคะ สามเหลี่ยมค่ะ ถูกต้องเลยเด็กๆค่ะ ถัดมาค่ะ รูปทรงอะไรเอ่ย เมื่อสักครู่ square ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันนะคะ ส่วนภาพนี้จะเป็นอะไรเอ่ย rectangle นะคะ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะคะ เราจะพบเห็นรูปทรงนี้ได้ที่อะไรเอ่ย ที่ซองจดหมายนะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ต่อมาค่ะเด็กๆ เรามาดูหน้า ยี่สิบห้า ค่ะ ก็คือเลขอะไรเอ่ยคะ เหมือนไข่แฝด เลขแปดนั่นเอง นับลูกโป่งสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขแปดเหมือนไข่แฝด เดี๋ยวเราจะมาลากเลขแปดกันนะคะ เด็กๆเตรียมดินสอขึ้นมาเลย พร้อมแล้วเด็กๆ จับดินสอโค้งขึ้นไปค่ะ แล้วก็วนลงมานะคะ แล้วลากวนกลับขึ้น ไปชนกับเส้นที่หนึ่งที่เราลากไว้เมื่อสักครู่ก็จะกลายเป็นเลขแปดเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยเด็กๆลองฝึกเขียนนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ คราวนี้ค่ะ ลงมาดูรูปภาพนะคะ คัพเค้กส้มค่ะ เขาให้เด็กๆวงกลมนะคะ รูปภาพให้ครบจำนวนเท่าไหร่เอ่ยแปดนั่นเองใช่แล้วค่ะ พร้อมแล้วเรามานับพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็วงกลมด้วยเด็กๆเตรียมสีขึ้นมาเลยลูก เราจะมานับพร้อมกันแล้วก็วงกลมไปพร้อมกันนะคะ พร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆนับจำนวนครบแล้ว แปด ชิ้นนะคะ อีกสองชิ้นเด็กๆก็ไม่ต้องวงกลม แสดงว่าเด็กๆทำถูกต้องแล้วค่ะ ถัดลงมาค่ะ เป็นรูปของหนังสือ เขาก็จะให้เด็กๆวงกลมให้ครบจำนวนเท่าไหร่คะ แปด เช่นกันค่ะ เด็กๆลองนับเลยนะคะ วงกลมไปพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เพียงเท่านี้ค่ะเด็กๆ เราก็จะได้จำนวนรูปภาพนะคะ ที่วงกลมเท่ากันจำนวนแปดนั่นเองค่ะ หนังสือฝึกทักษะของเด็กๆในวันนี้นะคะ คุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย